สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังในวันดีๆและเวลาดีๆนี้ค่ะ ดิฉันดร.จริยา สอมิรา ผู้ดำเนินรายการนะคะ คุณผู้ฟังคะ รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ รายการที่ทางสื่อมวลชนเสียงสันติผลิตขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อส่งถ้อยคำหนุนใจ ถ้อยคำแห่งความหวัง และส่งมอบสันติสุขขององค์พระคริสต์แก่คุณผู้ฟัง ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ เรื่องราวสาระข้อคิดจากรายการจากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่ทางรายการได้ไปสัมภาษณ์ชีวิตของคริสตชนแต่ละท่านที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนี้ ก็คงจะช่วยให้คุณผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลาย ความตึงเครียด ความวิตกกังวล และความทุกข์ไปได้บ้างนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกข้อความทุกเสียงของคุณผู้ฟังที่ส่งเข้ามาที่เสียงสันติ ซึ่งหนุนใจและเสริมกำลังใจให้กับทีมงานกันมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการต้อนรับรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou เป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่นะคะ และก็ให้การตอบรับรายการเป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ ซึ่งทำให้ทีมงานมีพลังในการสร้างสรรค์รายการต่อไปค่ะ คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ Person of Peace เป็นคริสตชนอีกท่านหนึ่งค่ะ ที่มีชีวิตที่ดำเนินในทางของพระเจ้า และเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ท่านจะเป็นใครกันนั้น และชีวิตของท่านจะน่าสนใจน่าติดตามเพียงใด ให้เราไปรับฟังกันในช่วงต่อไปนะคะ แต่ในช่วงนี้ให้เราฟังเพลงกันก่อนค่ะ และกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติสุขของเราที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์การดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์โควิด -19 พร้อมมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังค่ะ
มีสหายนั้นคือพระเย ซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้า บ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ถอ ถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช เราเป็นทุกข์เพราะถูกล่อลวง เคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อ เหี่ยว แต่ เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า เรา จะหาสหายที่วางใจ แก้ความทุกข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทราบความทุกข์ นั้น จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระ หนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ รัก ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้า สหายดูหมิ่นเกลียดชัง ท่าน จง เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา
My peace I give unto you.
คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ ศาสนาจารย์ที่คุณภาพเสน่ห์ค่ะ ชีวิตในพระคริสต์ของศาสนาจารย์ที่คุณภาพเสน่ห์ ท่านรับเชื่อองค์พระเยซูคริสต์โดยการประกาศผ่านทางคุณอาของท่านค่ะ ส่วนด้านการศึกษา ท่านจบระดับปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์ สาขาการปกครอง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะและระดับปริญญาโทจากพระคริสตธรรมกรุงเทพ สาขา MCS M.Min นะคะ หรือเราเรียกว่า Master of Ministry ก็ได้ค่ะ ทางด้านพันธกิจนะคะ ประสบการณ์การทำงานของท่าน ท่านเคยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายลากูน่าที่ภูเก็ตนะคะ และในปัจจุบันท่านก็เป็นศิษยาภิบาลอาวุโสคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ค่ะ และเป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงานสหกิจคริสเตียนเขตภาคใต้ค่ะ ให้เราไปฟังกันค่ะว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี้ ศาสนาจารย์ธิคุณภาพเสน่ห์ได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใด และในด้านใดบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you.
เรื่องของงานรับใช้เนี่ยในฐานะของประธานสหกิจคริสเตียนภาคใต้ใช่ไหมครับผมต้องเดินทางไปยังที่ต่างๆไปเยี่ยมโบสถ์ในจังหวัดต่างๆนะครับไปจัดอบรมไปหนุนน้ำใจนะครับแล้วก็รวมทั้งกันไปเยี่ยมเยียนคริสตจักรลูกของผมที่มีอยู่ทั่วไปในประเทศไทยด้วยนะครับปกติก็ต้องเดินทางไปทุก2เดือนก็ต้องเดินทางไปปกติผมก็จะอยู่ที่โบสถ์ใหญ่นะครับประมาณปีหนึ่งก็อยู่แค่ประมาณ20กว่าสัปดาห์แล้วก็ที่เหลือก็จะเดินทางนะครับปรากฏว่าพอมีโควิดเกิดขึ้นใช่ไหมครับผลกระทบเกิดขึ้นอย่างทันทีเลยครับก็คือเดินทางไม่ได้ดังนั้นในช่วง2ปีที่ผ่านมานี้ผมต้องอยู่เฉพาะที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์ที่ภูเก็ตแต่เพียงที่เดียวไปไหนไม่ได้ส่วนงานของภาพรวมงานของสหกิจนะครับงานของกปภ.ที่ต้องเดินทางไปอบรมเรื่องการตั้งการเจริญเติบโตของคริสตจักรในที่ต่างๆในภาคใต้ของเราทั้งหมด15จังหวัดที่เคยต้องทำทุกครั้งก็ต้องหยุดทำเนื่องจากว่าเขาไม่ให้เดินทางเขาไม่ให้ออกต่างจังหวัดและทางพื้นที่ก็ไม่พร้อมที่จะรับด้วยโควิดก็ทำให้เราเนี่ยได้จดจ่ออยู่ที่การใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นเนื่องจากว่าเราไปไหนไม่ได้ที่ภูเก็ตนี่เป็นจังหวัดที่พิเศษนะครับเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีการกักตัวแบบไม่ให้ข้ามตำบลยังไม่เคยมีใครในประเทศไทยทำนะครับแต่ว่าที่ภูเก็ตนี่คือผมต้องอยู่เฉพาะในตำบลของผมไปโบสถ์ก็ไม่ได้นะครับเพราะโบสถ์ของผมเนี่ยอยู่อีกตำบลหนึ่งแม้ว่าจะอยู่ในอำเภอเดียวกันแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่บ้านสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็ทำให้เราเนี่ยได้มีเวลาอยู่ที่บ้านเยอะได้ใช้เวลากับครอบครัวเยอะภรรยาผมเนี่ยชอบมากเลยสมัยก่อนผมต้องเดินทางบ่อยใช่ไหมครับเขาก็จะต้องอยู่คนเดียวในเวลาที่ผมเดินทางไปต่างจังหวัดเขาก็ต้องอยู่ที่บ้านแล้วก็ต้องรับใช้คนเดียวอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเรียนพระคัมภีร์นะครับก็ที่ผมกำลังเรียนพระคัมภีร์อยู่เนี่ยก็พอมีโควิดก็ทำให้เรามีเวลามากขึ้นในการทำการบ้านมีเวลามากขึ้นในการค้นคว้าเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโควิดนี่เราต้องเดินทางเราต้องทำงานเยอะใช่ไหมครับจะไม่มีเวลาค้นคว้าไม่มีเวลาทำการบ้านส่งช้าบ้างก็ทำให้ผมเรียนจนเกือบจบหลักสูตรแล้วแต่มันก็เป็นผลดีใช่ไหมครับ
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันต่อค่ะว่า จากผลกระทบที่ศาสนาจารย์ที่คุณภาพเสน่ห์ได้รับจากสถานการณ์โควิดนั้น ศาสนาจารย์ที่คุณมีวิธีการแก้ไขหรือปรับในเรื่องของการงานและส่วนตัวอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ
พอเรามีปัญหาเรื่องโควิดเกิดขึ้นใช่ไหมครับเราไม่สามารถจะเปิดนมัสการปกติได้ก็เลยทำให้เราต้องไปเรียนรู้เรื่องการเปิดนมัสการแบบออนไลน์นะครับถ่ายทอดสดจากห้องรับแขกของผมที่บ้านเลยครับแล้วก็ถ่ายทอดให้กับสมาชิกในคริสตจักรของเราในภูเก็ตแล้วก็ทั่วประเทศไทยนะครับได้ฟังในวันอาทิตย์ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะแบ่งปันพระคัมภีร์นะครับเหมือนกับการเฝ้าเดี่ยวแบ่งปันพระคัมภีร์ทุกวันวันละประมาณ 20-30 นาทีให้เขาเพื่อว่าทุกคนก็จะได้มีพระคำของพระเจ้ามีหลักการว่าควรจะทำอะไรในช่วงโควิดควรจะตอบสนองปัญหานี้อย่างไรดังนั้นผมก็เลยจัดรายการทุกวันเลยครับชื่อรายการมานาจารย์ใหญ่ก็คือเป็นการเฝ้าเดี่ยวเป็นการแบ่งปันพระคัมภีร์เป็นการอธิษฐานเผื่อปัญหาของสมาชิกทุกเรื่องตอนท้ายของรายการนะครับก็ประมาณวันละ 20-30 นาทีดังนั้นระบบของโบสถ์ของเราก็เปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์นะครับเข้า care ก็เข้า care ออนไลน์มาโบสถ์ก็ออนไลน์1ต่อ1นะครับสร้างสาวกก็ออนไลน์สร้างสาวก1ต่อกลุ่มก็ออนไลน์นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการมีโควิดก็ทำให้เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนยุทธวิธีในการรับใช้พระเจ้าใหม่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เปลี่ยนไป2 ปีที่ผ่านมาก็ทำให้พวกเราเนี่ยเรียนรู้จากการใช้ระบบออนไลน์ใช้ระบบซูมในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้นและเราก็เห็นว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเลยมันยังคงมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมตอนนี้โควิดก็ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมครับผมก็กลับมานมัสการพระเจ้าได้ตามปกติแต่ละผมก็ไม่ได้ทิ้งออนไลน์เราเรียกว่าระบบไฮบริดก็คือผมนมัสการผมสอนผมเทศนาและผมถ่ายทอดสดทุกครั้งนะครับไปยังออนไลน์ด้วยงั้นเราก็ใช้2ระบบนี้ผสมกันนั่นก็นี่คือการแก้ไขปัญหาเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหมครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดโบสถ์ใหม่ไป4โบสถ์นะครับดังนั้นก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็ยังคงรับใช้พระเจ้ายังคงประกาศยังคงสร้างสาวกและยังคงตั้งคริสตจักรได้เหมือนเดิมครับ
ข้าไม่รู้ว่าเหตุใดพระเจ้าแสดงพระคุณประหลาด เหตุไร ที่พระเยซูยอมไถ่ล้างใจ ข้าให้สะอาด ข้าไม่รู้ว่าพระ องค์ทรงให้ความเชื่อแก่ข้าอย่างไร เหตุไร เมื่อเชื่อพระธรรมโอวาทจึงได้ความสุขยิ่งใหญ่ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกา วันนั้นได้ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้า เชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกา วันนั้นได้
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ผู้คนมากมายที่ดำเนินชีวิตในสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ได้รับผลกระทบด้านใดบ้าง และมากน้อยแค่ไหน ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
สำหรับโควิดนะคะที่ผ่านมาก็โรคนี้ก็ระบาดอย่างมากมายนะคะทำให้เรานะคะมีความวิตกกังวลนะคะเรามีความกลัวว่า วันหนึ่งเราจะติดไหมแล้วก็มีผลกระทบคือว่าเราจะไปไหนมาไหนไม่สะดวกเลยนะคะก็วิธีจัดการกับปัญหาเหล่านี้นะคะก็คืออย่างแรกก็คือเราต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะคะไม่ว่าจะออกไปไหนมาไหนให้เราใส่แมสนะคะพกแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงสัมผัสกับผู้คนด้วยนะคะ
สถานการณ์โควิดก็ทำให้ผมปิดร้านไป 2 แห่งแล้วนะครับ คือร้านบอยรามาที่ขายโปสเตอร์ไปปิดหนังแท้นะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งร้านบอยอนาล็อกนะครับ ก็คือร้านขายเกี่ยวกับเทปเพลง แผ่นเสียงม้วนวิดีโอนะครับ ก็ตอนนี้ของสะสมนะครับ ตอนนี้คือปิดร้านแล้วครับ เพราะว่าไม่มีคน มาซื้อมาเป็นลูกค้านะครับก็ตอนนี้ก็คือเราก็ต้องปรับเปลี่ยนคือจากที่เราขายหน้าร้านเพราะว่าคนไม่กล้ามาที่ร้านเราแล้วเราก็ต้องมาอยู่ที่บ้านเรานะครับแล้วก็ขายอินเทอร์เน็ตเอานะครับตอนนี้ก็มีขายอินเทอร์เน็ตครับเรื่อยๆครับตอนนี้ถ้าเราเครียดไปด้วยเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาแล้วก็เน้นการขายการประชาสัมพันธ์ทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้นครับขายโซเชียลมีเดียครับ IG Instagram เอ่ย Facebook Marketplace นะครับเราต้องเพิ่มช่องทางขายเยอะถามว่าชั่วโมงนี้นี่ขายของดีไหมบอกเลยว่าไม่ดีครับเพราะว่าทุกคนเศรษฐกิจก็ไม่ดีครับคนที่จะซื้อปริมาณซื้อก็น้อยลงลูกค้าก็น้อยลงไปในตัวครับก็สู้ๆครับต้องอยู่ให้มันให้ได้ครับ
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
คุณผู้ฟังคะ ให้เรากลับมาฟังประสบการณ์ของศาสนาจารย์ธิคุณภาพเสน่ห์ค่ะ ซึ่งเป็นบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้กันต่อเลยนะคะ ศาสนาจารย์ธิคุณมีวิธีการในการจัดการกับตัวเองอย่างไร ให้มีความชื่นชมยินดี มีสันติสุขได้ในการดำเนินชีวิต แม้จะต้องอยู่ในท่ามกลางวิกฤตสถานการณ์ของโควิดนี้ค่ะ
เรารู้อยู่เสมอว่าพระเจ้าจะช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีทุกอย่าง เรารู้ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจพระองค์ทรงครอบครองอยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญและไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่จะไม่ส่งผลดีต่อเราในภาพรวมพี่น้องจะต้องคิดอย่างนี้ว่าเมื่อมาเจอสถานการณ์เมื่ออะไรต่างๆเนี่ยเจอปัญหายาก็มีวันหมดอายุใช่ไหมครับปัญหาก็มีวันหมดอายุโควิดก็มีวันหมดอายุเราต้องไม่มองว่าโควิดเป็นอุปสรรคแต่ต้องมองว่าโควิดนั้นเป็นอุปกรณ์อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเป็นไงครับเข้าสู่ระบบออนไลน์ทำให้เราสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่างมากบางทีเราก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องว่าแม้เป็นช่วงโควิดแต่เงินถวายของคริสตจักรของเราไม่ได้ลดลงเลยแปลกไหมครับเราคิดว่าเป็นโควิดคนมาโบสถ์ไม่ได้เงินถวายน่าจะน้อยลงน่าจะมีปัญหาแน่เลยผู้รับใช้พระเจ้าต้องถูกลดเงินเดือนแน่แม้ว่าจะมีโควิดแม้ว่าคนจะมาโบสถ์น้อยแต่พี่น้องรู้ไหมครับเขายังสัตย์ซื่อในการถวายเขาไม่ได้ถวายเพราะว่าเขาถูกสังคมบังคับว่าถุงถวายผ่านมาแล้วต้องเอาหยิบไปใส่เพราะเขาอยู่บ้านคนเดียวเขาดูรายการทางออนไลน์แต่เขายังกล้าโอนเงินถวายเข้ามาในบัญชีของโบสถ์แสดงว่าใจของเขากับพระเจ้าดีมากก็เป็นการพิสูจน์ในช่วงโควิดที่ผ่านมา2ปีก่อนไม่มีโควิดโบสถ์ไม่มีเงินเก็บนะครับแต่ช่วงโควิดโบสถ์มีเงินเก็บก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณกันแล้วนะคะ ให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจจากบุคคลแห่งสันติสุขของเราค่ะ ศาสนาจารย์ที่คุณภาพเสน่ห์ค่ะ
ครับผมสำหรับคริสเตียนผมก็อยากจะหนุนใจว่าให้ท่านไว้วางใจว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ มันมีอะไรเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้เรามองหาสิ่งที่ดีในนั้น พระเจ้ามีแผนการอะไร พระเจ้าอยากจะสอนอะไรเราจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโควิด พระเจ้าอยากจะสอนอะไร พระเจ้าสอนเราหลายอย่าง พระเจ้าสอนให้เราใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าสอนเราดูแลครอบครัวมากขึ้น พระเจ้าสอนให้เราดูแลคริสตจักรท้องถิ่นของเรามากขึ้น ปกติเราจะเดินทางเยอะ ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาเราต้องอธิษฐานตอนเช้า ทุกวันนี่ก็ 3 ปีติดต่อกันแล้วทุกวันเลย ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาต้องเฝ้าเดี่ยวให้กับสมาชิกทุกวันนี่ก็ 3 ปีติดต่อกันมาแล้ว ดังนั้นโควิดเนี่ยก็สอนเราในหลายเรื่องด้วยกันนะสำหรับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนก็ดูซิว่าพระเจ้าจะสอนอะไรเรา พระเจ้าจะปรับลุคของโบสถ์ของเรา พระเจ้าจะเปลี่ยนยุทธวิธีในการรับใช้พระเจ้าของเรายังไงในช่วงโควิด แล้วเราก็เอามาใช้สำหรับพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าไม่เป็นคริสเตียนโควิดนี่อาจจะทำให้ท่านรู้สึกหวั่นไหวไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง งานจะมีอยู่ไหมสุขภาพจะเป็นยังไง ความเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นยังไง ผมก็อยากจะบอกท่านว่าท่านจะต้องไว้วางใจท่านต้องรู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่าง ท่านไม่อาจจะไว้ใจสถานการณ์ได้ แต่ท่านจะไว้ใจพระเจ้าได้ ถ้าท่านมารู้จักกับพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ว่าอนาคตของเราจะแน่นอน ถ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ท่านต้องรู้จักกับพระเจ้าครับ พระเจ้าจะเป็นความมั่นคงของท่าน และท่านจะสบายใจว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างท่านเสมอ
คุณผู้ฟังคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ น่าเสียดายค่ะ ที่เวลาของรายการใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วนะคะ ทางรายการ PeaceBeWithYou ต้องขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ที่คุณภาพเสน่ห์ศิษยาภิบาลอาวุโสคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ ประธานสหกิจคริสเตียนเขตภาคใต้ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ให้ข้อคิดดีๆ พร้อมส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟังผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตเรานั้นมีคุณค่าค่ะ และการใช้เวลาในแต่ละวันของเรานั้นก็มีคุณค่าเช่นกันค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ชีวิตของเราก็ยังมีคุณค่าค่ะ มีคุณค่าที่จะดำรงอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากค่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงและไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ เปรียบเสมือนกระแสน้ำค่ะ ดังคำกล่าวของนักปรัชญาชาวกรีกท่านหนึ่ง ที่ชื่อว่าเฮราคลิตุสค่ะ ท่านเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้อยู่ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเลยที่จะคงอยู่ถาวรเป็นนิรันดร์ มีเกิดแล้วก็มีดับ ท่านเปรียบแนวคิดของการเปลี่ยนแปลงกับกระแสน้ำที่ไหลค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า No one can step into the same river twice ค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าทุกครั้งที่เราก้าวเท้าลงไปในน้ำ ไม่มีใครเลยที่จะสัมผัสน้ำเดิมๆนั้นได้ ก็เพราะว่าธรรมชาติของน้ำนั้นต้องไหลค่ะ ฉะนั้นเราจะสัมผัสน้ำใหม่ๆที่ไหลมาสัมผัสเท้าเราเสมอค่ะ ก็เปรียบได้กับชีวิตของคนเรา ถ้าเราไม่ระมัดระวังในการใช้ชีวิต เราก็อาจจะทำผิดทำพลาดได้ และสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นอดีตที่เราไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เหมือนกระแสน้ำที่ไหลแล้วไม่หวนกลับคืนมาค่ะ แต่สิ่งในอดีตจะเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ เตือนเราไม่ให้ทำผิดพลาดอีกค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น หรือท่านกำลังเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากของชีวิต และต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต เช่น ต้องการอาหารของใช้ประจำวันต่างๆ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาเป็นกรณีพิเศษได้เลยนะคะโดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 หรือสะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ vop@voiceofpeace.org ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้ที่หมายเลข 053-242-654 และอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ 053-260-627 ค่ะ ทางทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นค่ะ ดิฉัน ดร.จริยา สมยุรา และทีมงานเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกับเรื่องราวดีๆและบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำหนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ให้ดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดี มีความชื่นบานในใจ ยิ้มได้ หัวเราะได้ มีความอดทน เข้มแข็งไม่กลัว แต่กล้าที่จะเผชิญและใช้ชีวิตในช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้ อย่างผู้มีสติปัญญา และสามารถผ่านเหตุการณ์ในแต่ละวันไปด้วยดี ด้วยการเห็นคุณค่าในตัวเอง และใช้เวลาอย่างมีคุณค่าค่ะ ขอสันติสุขของพระเยซูคริสต์จงครอบครองชีวิตและจิตใจของคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอพระพรจากเบื้องบนลงมาให้ใจข้าล้นเหมือนลำธาร ของทุกสิ่งที่ข้ ได้มีอยู่ล้วนพระองค์เป็นผู้ประทาน โมทนาพระคุณพระเยซู ด้วยขับร้องบทเพลงถวายข้ายืนอยู่บนศิลามันคงคือพระองค์ผู้รักมากมาย ในอดีตทรงช่วยให้มีชัยเดี๋ยวนี้ข้าจึงพึ่งอาศัย ขอทรงเมตตาข้าเสมอไปทั้งทรงช่วยจนถึงวันตาย พระเยซูทรงติดตามหาข้าเมื่อลงไป จากทางสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นความรักยิ่งใหญ่ไทยด้วยโลหิตอัศจรรย์ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณเป็นประธานของศิษย์ทั้งหลาย ถ้าพระองค์ไม่เสด็จมาช่วยข้าต้องมวยอยู่ในอบาย ขอเอ็นดูข้าขอเอ็นดูข้าพระองค์เดียวมีฤทธิ์ช่วยได้ ขอเมตตาข้าขอเมตตาข้าพระองค์เดียวมีฤทธิ์ช่วยได้